อย่านั่งเฉยครับ ขอมือสูงๆโบกไม้โบกมือตามจังหวะแล้ว มา ขอบคุณมากนะครับ
ตอนคุณมาก็บอกว่าหย่ากับสามี เป็นม่ายมาหลายปียังไม่มี แฟนใหม่ แม่ช่อชะมัวกำลังเป็นช่วงผลัดใบ กระดังงาล้นไฟ เลยติดใจหอมอาจารย์ แม่แตงเขาตายก็ตกคุ้มไม้แฟนเมินเลยหวานทางเทินดูสองเนิน ตึงตั้ง เมื่อปากใกล้ไปมีทางจะไม่มากจัง เลอใจไปงัง อานิจจัง อานิจจา เก็บ ขนมตกดิน เก็บเศษรักกากิน ยังผิดศีล สินธา ไม่ตั้งใจแล้วไปโดดเหวกามา ไม่ได้เรียนโหรา วันข้างหน้าเกินทำนาย ตอนคุณมาก็บอกว่าหย่ากับสามี ได้มาไม่ถึงปี เขาก็ไปเดีย กันใหม่ แม่ช่อมาลีน้องลวงพี่นี้ไม่เป็นไร ถ้าน้องไปเจอคนใหม่ อย่าหลอกใคร นะน้อง ครา เก็บ ขนมตกดิน เก็บเศษรักกากิน ยังผิดศีล สินธา ไม่ตั้งใจแล้วไปโดดเหวกามา ไม่ได้เรียนโหรา วันข้างหน้าเกินทำนาย ตอนคุณมาแล้วก็บอกว่าหย่ากับสามี ได้มาไม่ถึงปี เขาก็ไปเดีย กันใหม่ แม่ช่อมาลีน้องลวงพี่นี้ไม่เป็นไร ถ้าน้องไปเจอคนใหม่ อย่าหลอกใคร นะน้อง
ปรบมือดังๆครับ แม่หม้ายรายวัน
ขอบคุณครับนะฮะเพลงแม่หม้ายรายวันนะครับ
รู้สึกว่าเพลงนี้จะได้รับเสียงกรี๊ดกราดเป็นพิเศษ
นะครับ ครับครับครับ มีมีแม่หม้ายด้วยเหรอครับที่เนี่ย
อ่ะคนไหนเป็นแม่หม้ายขอเสียงหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ
อ่า
คิดคิดในทางที่ดียังไงก็โสด
ฮะ
เอาเอาทางนั้นก็เป็นอะไรอ่ะ
มี มีพ่อไม้ไหมครับพ่อไม้
เอาพ่อไม้มีไหมขอเสียงหน่อยเร็ว
อ๋อ พ่อผมร้องเต็มที่เลยเมื่อกี้
ฮะ
พ่อร้องเต็มเสียงเลยเมื่อกี้
เดี๋ยว เดี๋ยวนะพ่อนะยังมีแม่เราอยู่นะ
อ๋อ
ไม่ไม่นะ
อ๋อไม่ไม่นะฮะ
นี่พ่อคิดอะไรปะเนี่ย
อ๋อพ่อไม้แม่ไม้ทั้งคู่เลย
อ๋อ
อ๋อก็ขอให้ได้กันนะครับ
ครับ สาธุและ และในวัดซะด้วยสิ